สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องบริษัท Rocket Lab นะคะ หรือ RKLB เราอ้างอิงจากบทวิเคราะห์หุ้นตัวล่าสุดเลยของ Craig-Hallum ที่เพิ่งออกมาเมื่อ 28 กรกฎาคม 2025 นี้เอง ที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์นี้เป็นการเริ่มต้นให้คำแนะนำตัวนี้ครั้งแรกเลย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนที่กำลังจับตาดูหุ้นกลุ่มอวกาศอยู่ค่ะ
ใช่ครับ รายงานนี้ให้ภาพรวมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ทั้งเรื่องจุดแข็งปัจจุบัน แล้วก็แผนการเติบโตในอนาคตของ Rocket Lab ด้วยครับ
ค่ะคำถามสำคัญเลยนะคะ จากมุมมองของ Craig-Hallum เนี่ย ในฐานะที่เขาเพิ่งเริ่มวิเคราะห์ตัวนี้ Rocket Lab ถือเป็นโอกาสลงทุนที่น่าสนใจไหมคะตอนนี้ แล้วเขาเริ่มต้นด้วยคำแนะนำอะไรคะ
ครับ เขาเริ่มต้นด้วยคำแนะนำ hold ครับ หรือว่าถือ แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 51 ดอลลาร์สหรัฐครับ
Hold อืม
คำว่าถือในที่นี้ก็คือนักวิเคราะห์เขามองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับน่าซื้อเพิ่มเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่แบบต้องรีบขายนะสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่แล้วประมาณนั้นครับ
แล้วอะไรคือเหตุผลหลักๆ คะที่ทำให้ทาง Craig-Hallum ยังไม่แนะนำซื้อไปเลย
หลักๆ เลยคือเป็นการชั่งน้ำหนักครับ ระหว่างความสำเร็จที่เขาทำได้ดีมากๆ กับความเสี่ยง แล้วก็เรื่องมูลค่าหุ้นณปัจจุบันด้วย คือจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆ เนี่ยคือการเป็นผู้นำตลาดส่งดาวเทียมขนาดเล็ก อันนี้แน่นอนด้วยจรวดอิเล็กตรอนของเขา อันนี้ไม่มีใครเถียงเลย แต่ที่แบบว่าน่าทึ่งกว่านั้น คือการเติบโตของธุรกิจอีกส่วนหนึ่งครับ คือส่วน Space Systems
Space Systems
ใช่ครับ หรือพวกระบบและส่วนประกอบสำหรับอวกาศนะครับ
อ๋อ ส่วนนี้มันสำคัญยังไงเหรอคะ ในรายงานเขาให้รายละเอียดตรงนี้ไว้เยอะไหมคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะว่าในไตรมาสแรกของปี 2025 เนี่ย ส่วนนี้สร้างรายได้ถึง 71%ของรายได้รวมทั้งหมดเลยนะ
โห 71%
ครับ แล้วก็โตถึง 45%ด้วยเทียบกับปีก่อนหน้า คือมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Rocket Lab ไปเยอะเลย จากเดิมที่คนมองว่าเป็นแค่บริษัทส่งจรวด ก็กลายเป็นบริษัทที่ทำโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศ แบบว่าครบวงจรมากขึ้น ผลิตตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ระบบแยกดาวเทียม ไปจนถึงส่วนประกอบยานอวกาศที่ซับซ้อนมากๆ การเติบโตส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งมาจากการเข้าซื้อกิจการก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็ล่าสุดมีสัญญาใหญ่ 515 ล้านดอลลาร์กับ Space Force
อ๋อ สัญญาผลิตดาวเทียม 18 ดวงอันนั้น
ใช่ครับ อันนั้นแหละครับ เป็นการตอกย้ำความสามารถในส่วนนี้ของเขาเลย
การมีรายได้จากส่วนนี้ถึง 71%นี้ฟังดูเหมือนเป็นการลดความเสี่ยงจากการพึ่งธุรกิจปล่อยจรวดอย่างเดียวไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทำให้บริษัทดูมั่นคงขึ้น ไม่ได้พึ่งพารายได้จากแค่การปล่อยจรวดอย่างเดียว
แล้วแผนใหญ่สำหรับจรวดขนาดกลางอย่าง Neutron ล่ะคะ รายงานเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
Neutron เนี่ยคือก้าวสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้ Rocket Lab ขยายตลาดไปสู่การส่งน้ำหนักที่มากขึ้น ไปแข่งในตลาดที่ใหญ่ขึ้น แต่ Craig-Hallum ก็ชี้ชัดนะครับว่ายังมีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกันในการพัฒนาและก็การดำเนินงานให้ได้ตามแผนที่วางไว้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เขายังลังเลที่จะให้คำแนะนำซื้อในตอนนี้นะครับ
ความเสี่ยงเรื่อง Neutron และมีบวกกับเรื่องอะไรอีกไหมคะ ที่นักลงทุนควรจะพิจารณาเป็นพิเศษจากรายงานนี้
ก็มีเรื่องมูลค่าหุ้นครับ คือรายงานมองว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อนความสำเร็จ แล้วก็ความคาดหวังในอนาคตไปค่อนข้างเยอะแล้ว หรือที่เขาเรียกว่า priced for perfection นะครับ
อ๋อ price for perfection
ใช่ครับ หมายความว่าถ้ามีอะไรสะดุดนิดหน่อย เช่น Neutron อาจจะล่าช้ากว่ากำหนด หรือการแข่งขันที่มันรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะจากคู่แข่งอย่าง SpaceX เนี่ย ราคาหุ้นก็อาจจะปรับตัวลงได้ง่ายเหมือนกัน
พูดถึง SpaceX พอดีเลยค่ะ การแข่งขันตรงนี้ Craig-Hallum ให้มุมมองไว้ยังไงบ้างคะ การที่ SpaceX เขาใช้จรวดซ้ำได้ หรือมี Starship ที่ใหญ่มากๆ อันนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงแค่ไหนคะ
ครับ รายงานมองว่านี่คือความเสี่ยงสำคัญเลย คือถ้า SpaceX สามารถลดต้นทุนการส่งต่อกิโลกรัมลงได้อีก โดย Falcon 9 ที่ใช้ซ้ำได้ หรือถ้า Starship เกิดประสบความสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยครับ ทั้งเรื่องราคา ทั้งตารางการส่งดาวเทียม ต่อผู้แข่งทั้งหมดเลย รวมถึง Rocket Lab ด้วย อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
พอเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ งั้นสรุปสำหรับนักลงทุนที่กำลังพิจารณา RKLB นะคะ จากบทวิเคราะห์ของ Craig-Hallum ฉบับนี้ ก็คือ Rocket Lab เนี่ย เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในตลาดส่งดาวเทียมเล็ก ด้วยอิเล็กตรอน แล้วก็กำลังพลิกโฉมตัวเอง เป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานอวกาศ ด้วยส่วน Space Systems ที่โตเร็วมาก มีแผนใหญ่ที่ท้าทายกับจรวด Neutron นะคะ แต่ก็มาพร้อมความเสี่ยงทั้งเรื่องการพัฒนา เรื่องมูลค่าหุ้นที่อาจจะตึงตัวแล้ว แล้วก็มีแรงกดดันจากการแข่งขันสูงด้วย ก็เลยทำให้ได้คำแนะนำเริ่มต้นที่ถือ พร้อมราคาเป้าหมาย 51 ดอลลาร์
ถูกต้องครับ เป็นการประเมินที่ค่อนข้างสมดุลเลยทีเดียว แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันต่อยอดจากข้อมูลนี้แหละ แต่ว่าได้ไม่ได้มีคำตอบชัดเจนในรายงานฉบับนี้นะครับ คือเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ย ในสมรภูมิอวกาศที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลมากๆ แล้วการแข่งขันก็ดุเดือดสุดๆ โดยเฉพาะการต้องต่อกรกับยักษ์ใหญ่อย่าง SpaceX การที่ Rocket Lab อาจจะต้องหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์เพิ่มเติม หรือแม้แต่การพิจารณาควบรวมกิจการกับบริษัทอื่นเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อทิศทางแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของเขาในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นประเด็นที่ นักลงทุนอาจจะต้องจับตามองกันต่อไปนอกเหนือจากรายงานฉบับนี้ครับ